สวัสดีทุกๆท่านที่ชอบนะคะ แล้วก็หลงไหลในนวนิยายเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานจะมาพูดถึงตัวละครนะคะ ที่หวานเนี่ยเห็นว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดนะคะ ในเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เลยล่ะค่ะ นั่นก็คือซางเฉียนนะคะ ชื่อเต็มๆเขาคือซีเหยียนซางเฉียน แต่ว่าในนวนิยายจะใช้ชื่อว่าจวนซูนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านที่อ่านนวนิยายอยู่ก็จะแบบว่าเข้าใจเนาะว่าจวนซูก็คือซางเฉียนในเวอร์ชันละครนั่นเองนะคะ แล้วทำไมแอดหวานถึงวิเคราะห์ว่าตัวละครตัวนี้เขาเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องล่ะ ทั้งๆที่ก็อาจจะมีหลายๆท่านพูดว่าโอ๊ยเขาได้นั่งบัลลังก์เชียวนะ เขาเป็นจักรพรรดินะครองต้าหว่างทั้งหมดนะคะ <laughs> แล้วก็ยังมีภรรยาเยอะอีกต่างหากนะคะ เยอะที่สุดในบรรดาชายชายที่เป็นตัวหลักในเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันไปจนถึงจุดนั้นน่ะนะคะ ก็เราก็ต้องเอ่อมาอ้างอิงจากนวนิยายต้นฉบับก่อน ก็คืออย่างน้อยภรรยาของเขาเนี่ยก็ไม่ต่ำนะคะ กว่า สิบ คนแน่นอนค่ะ ราชินีต้องสองนะคะ จักรพรรดินีสองอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นซินเย่แล้วก็ทางด้านของอันเนียนของพวกเรานั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ภรรยา สิบ คนนะคะ จะมีชื่อปรากฏอยู่ในนวนิยายต้นฉบับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนับกันดูนะคะ ซึ่งทำไมต้องแต่งมากขนาดนี้ พวกเราก็รู้กันแล้วล่ะว่าซางเฉียนนั้นจะต้องนะคะ เชื่อมเหมือนสัมพันธไมตรีค่ะ แล้วก็ตระกูลนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังของผู้หญิงแต่ละคนที่มาแต่งงานกับเขานั้นก็เป็นตระกูลที่ช่วยค้ำบัลลังก์ของเขาให้มีความแข็งแรง มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ ทำให้เขานั้นสามารถจะหลีกเลี่ยงสงครามได้มากที่สุด เพราะว่าไม่มีวิธีไหนแล้วนะคะ ที่จะดีไปกว่าการแต่งงานนี่แหละค่ะ สำหรับในซีซั่นที่สองนะคะ หวานว่ามาแน่ๆฉากที่ซางเฉียนกับนางเอกนะคะ เซียวยาวนั้นจะได้ไปพบกับท่านแม่นะคะ ของนางเอก ซึ่งท่านแม่ของนางเอกนั้นยังไม่เสียชีวิตนะเพื่อนๆ ในนวนิยายต้นฉบับก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีการ transform คือเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองนะคะ จากซีหลิงเหิงเนี่ย ก็คือยังชื่อยังเป็นซีหลิงเหิงอยู่ แต่ว่าลักษณะก็จะเรียกได้ว่าเป็นแบบซอมบี้ และการใช้คำว่าซอมบี้นะคะ ไม่ได้เรียกว่าปีศาจ แต่ว่าเรียกว่าซอมบี้นั่นแหละค่ะก็ในนั้นนะคะ ทางด้านของเอ่อท่านแม่ของนางเอกเนี่ยก็จะถามว่าแบบเออซางเฉียนเป็นอย่างไรบ้างแต่งงานแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเสี่ยวยาวนั้นก็จะบอกท่านแม่เนี่ยท่านน่ะไม่เคยคิดฝันเช่นนี้มาก่อนแน่ๆ ท่านนั้นควรจะถามว่าซางเฉียนน่ะมีผู้หญิงกี่คนแล้วที่แต่งงานด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ถามว่าเขานั้นมีภรรยาแล้วหรือยังนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทางด้านเสี่ยวยาวเนี่ยบอกกับท่านแม่ของนางคือซีหลิงเหิงนะคะ ซึ่งหวานเชื่อว่าน่าจะได้เห็นในซีซั่นที่สองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเราสังเกตสังเกตบทสนทนานะคะ ของซีหลิงเหิงนะคะ ของท่านแม่ของนางเอกเนี่ยหวานยังมีความรู้สึกว่า ท่านแม่ของนางเอกเนี่ยมีความเสียดายนะคะ เสียดายซางเฉียนน่ะคืออยากให้ซางเฉียนนั้นได้แต่งงานกับทางเสี่ยวเยาด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกของหวานนะ ส่วนเพื่อนๆที่อ่านนวนิยายนะคะ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับกับอาการแล้วก็คำพูดของนะคะของแม่ของนางเอกในช่วงที่ได้ไปพบกันเนี่ยกับซางเฉียนกับนางเอกของพวกเรานะคะเสี่ยวเยาเนี่ยเพื่อนๆลองแบบว่าวิเคราะห์มาในคอมเมนต์นะคะหวานก็อยากจะอ่านเหมือนกันแต่แวบแรกของหวานเนี่ยหวานมีความรู้สึกว่าท่านแม่มีความเสียดายค่ะเพราะว่าตั้งแต่ในตอนเล็กๆอ่ะคืออย่างในละครน่ะก็มีนะคะซึ่งท่านแม่เนี่ยก็จะบอกซางเฉียนบอกว่าตอนที่นางเอกของพวกเราตอนเด็กหลับอยู่อะไรแบบนี้ก็ยังบอกว่าเออดูแลน้องด้วยนะเพราะน้องนั้นแบบยังไงอ่ะน้องนั้นไม่เหมือนคนอื่นน้องมีความพิเศษประมาณนี้นะคะความหมายประมาณนี้เราลองมาไล่ตระกูลกันดีกว่านะคะว่าซางเฉียนของพวกเรานั้นนะคะได้ได้แบบว่าแซ่อะไรมาบ้างรวบรวมมาไว้บ้างนะคะอย่างราชินีเนาะก็คือเป็นสนหนงนะคะเพื่อนๆแซ่ของสนหนงซึ่งนี่ก็เป็นราชวงศ์เก่าเช่นเดียวกันแล้วก็มีราชวงศ์เฮาหลิงก็คืออเนียนนะคะนอกจากนี้แล้วก็มีตระกูลหูตระกูลจีตระกูลเจียงตระกูลฟ้านอันนี้อยู่ที่จงหยวนแล้วก็รวมทั้งตระกูลเซินใช่ไหมคะนอกจากนี้นอกจากนี้ก็ยังมีตระกูลฟังเล่ยนะคะที่อยู่ทางเหนือตระกูลหลี่รงตระกูลซูซาตระกูลเสี่ยวยั่วที่อยู่ทางตะวันตกแล้วก็โอ้ <laughs> แล้วก็อะไรอีกอ่ะครบยังอ่ะครบสิบไหมครบเนาะหวานว่าครบละรวมราชินีด้วยสองคนนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคำพูดของเสี่ยวยาวที่หวานได้เล่าไปแล้วเนี่ยมีในนวนิยายต้นฉบับนะคะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราก็แน่นอนว่าชีวิตของซางเฉียนนะคะเป็นชีวิตจักรพรรดิที่ถ้าพูดถึงเรื่องสาวงามอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ขาดค่ะไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่างบุตรีตระกูลเซินนะคะจะเป็นภรรยาคนแรกที่เป็นภรรยาแต่งแต่ว่าแต่งมาเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรดีเป็นภรรยารองหรือว่าเป็นสนมเท่านั้นนะคะสำหรับการแต่งคนแรกแต่ก็เราก็ต้องยึดไว้ว่าโอเคคุณหนูตระกูลเซินนะคะเป็นตระกูลจากจงหยวนในที่ราบภาคกลางเนี่ยก็แต่งเข้ามาเป็นเมียแต่งคนแรกแต่ว่าเป็นภรรยารองเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ซางเฉียนนั้นได้รับการไว้วางใจแล้วก็การยอมรับนะคะจากเหล่าตระกูลชั้นสูงที่อยู่เนี่ยแหละที่อยู่ในจงหยวนนะคะเพราะว่าตระกูลเซินนั้นมีจุดแข็งก็คือเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาหกตระกูลใหญ่ใน พื้นที่ภาคกลางเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบวกกับอีกว่าราชวงศ์เก่าก็คือราชวงศ์เซินหนงที่เคยปกครองจงหยวนอยู่เนี่ยทุกๆรุ่นน่ะก็จะต้องแต่งงานกับนะคะผู้หญิงของตระกูลเซินเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ ที่เรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้แย่สำหรับทางด้านของซางเฉียนนะคะ อันนี้ก็เป็นตระกูลที่ยินดีจะแต่งกับซางเฉียนสุดๆแล้ว แล้วก็ยินดีที่จะเสี่ยงต้องใช้คำว่าเสี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าซางเฉียนนั้นยังไม่มีความมั่นคงอะไรเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเต็งที่จะได้ขึ้นนั่งบัลลังก์หรือแม้กระทั่งอ่ะยังไม่พูดถึงบัลลังก์ไม่ใช่ตัวเต็งที่จะได้ขึ้นเป็นรัชทายาทนะคะ ส่วนแม่นางสนงชินเย่นะคะซินเย่นั้นเป็นตัวละครที่นางก็ชัดเจนของนางอยู่นะนางนะคะมีความมีความชอบเรียกว่าความชอบแล้วกันชอบมากๆชอบชอบแบบซางเฉียนสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนางก็แบกนะคะ ความเป็นเชื้อพระวงศ์ของสนงไว้ด้วย เพราะฉะนั้นตำแหน่งเดียวที่นางจะต้องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ก็คือตำแหน่งของจักรพรรดินีหรือว่าราชินีนั่นเองค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนางรอได้นะคะ แล้วก็อะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนางก็จะไม่เสี่ยงค่ะ เพราะว่าราชวงศ์สนงนั้นนะคะก็เป็นราชวงศ์ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เออมันเป็นอดีตไปแล้วสำหรับที่เคยครองบัลลังก์ค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่นางก็มีแบบเรียกว่าอีโก้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ที่เคยผ่านมาที่ต้องไปเป็นตัวประกันที่ซีเหยียนนะคะ ก็ทำให้ซินเย่นั้นนะคะ ความรักนั้นมาในอันดับท้ายๆค่ะ ไม่ใช่อันดับแรกของนางนะคะ วงตระกูลนะคะ เชื้อสายความเป็นเลือดเนื้อของราชวงศ์สนงของนางนางนั้นนะคะ จะต้องทำให้ดีที่สุดเราเข้าใจนางได้เนาะอย่าไปอย่าไปโทษ <laughs> อย่าไปโทษซินเย่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูแล้วอ่ะมันก็เข้าใจได้มันเป็นคนคนหนึ่งนะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่นางก็คิดแล้วสุดๆ แต่ถ้าเราถามว่านางนั้นพลาดโอกาสที่จะได้ได้หัวใจแท้ๆของซางเฉียนอะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบนางเคยพูดไงว่าถ้าเกิดว่าซางเฉียนถอยนางถอยถ้าซางเฉียน บุกนะคะ คือลุยไปข้างหน้านางก็จะลุยไปข้างหน้า แต่นางนั้นก็เลือกที่จะแบบว่าออกมายืนอยู่ห่างๆก่อนนะคะ ไม่ยอมที่จะเข้าไปหาซางเฉียนในช่วงเวลาที่ซางเฉียนนั้นยังเรียกได้ว่ายืนอยู่ระดับเขาเรียกอะไรอะเส้นยาแดงอะคือจะจะจะรอดไหมนะคะ เพราะว่าศัตรูเยอะเหลือเกิน แล้วก็มันไม่ได้มีความมั่นคงอะไรเลยนะคะ ต่อมานะคะ การแต่งงานแบบเชื่อมสัมพันธ์กับเกาซินหรือว่าเฮาหลิงนะคะ ก็คือแต่งงานกับหวังจีอันเนียนของพวกเรานะคะ อันเนียนนั้นมีความน่ารักมากๆแล้ว เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ที่มีให้กับซางเฉียนนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นางยินดีที่จะมาอยู่ในเกมนี้นะคะ เกมก็คือ นางนั้นน่ะถือเหมือนกับตัวเองอ่ะคือถ้าเรามองไปอ่ะหวานมองว่าอันเนียนนั้นเหมือนสินสอดทองมั่นเลยนะคะ ที่ฝ่ายของเฮาหลิงอ่ะยกมาให้ซางเฉียนค่ะ ก็หมายความว่าเกาซินหรือว่าเฮาหลิงนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเฉวนหยวนหรือว่าซีเหยียนไปแล้วนะคะ ก็คือรวมกันเข้ามาอย่างแท้จริง เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ต้องมีการสู้รบกันแน่ๆค่ะ แต่สิ่งที่อันเนียนนะคะ แตกต่างจากเซินหนงซินเย่ก็คืออันเนียนนั้นสามารถจะอยู่ในที่ที่ตัวเองควรจะอยู่ได้ แล้วก็มีเรียกว่ามีพี่สาวที่ดีนะคะ อย่างเซียวเยาที่คอยแบบว่าให้สตินาง แล้วก็ให้นางนั้นได้คิดให้ได้ละเอียดถี่ถ้วนกับคำถามมากมายที่มันโอ้โห ยอมรับได้ยากมากๆสำหรับอาเหนียนนะคะ อย่างเช่นคำถามที่เสี่ยวเยาถามว่าเจ้ารับได้ไหมถ้าซางเฉียนจะต้องมีแบบว่าผู้หญิงเยอะแยะอยู่รอบๆตัวมีภรรยาเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นจุดที่อาเหนียนนั้นได้ผ่านผ่านการไตร่ตรองมาแล้วเรียบร้อย เพราะว่านางนั้นมีเสี่ยวเยาเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นครูพี่เลี้ยงที่ดีนะคะ <laughs> ทั้งเสี่ยวยาวเป็นทั้งครูทั้งผู้ปอบแล้วก็เป็นทั้งผู้ที่ให้ข้อคิดแล้วก็เป็นผู้ที่ชี้นำให้อาเหนียนต้องทำตัวแบบนี้นะหลังจากที่คือถ้าเลือกถ้าเลือกที่จะแบบว่าอยู่กับซางเฉียนจะต้องทำตัวแบบนี้แบบนี้ซึ่งก็ได้รับการแนะนำจากเซียวเยาไปแล้วนะคะก็ถือว่าตัวละครอาเหนียนนี่ก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะในจุดแรกนะคะเราคุยกันในเรื่องของผู้หญิงที่ล้อมรอบตัวของทางด้านซางเฉียนอยู่นะคะทีเนี้ยมีผู้หญิงเยอะอย่างนี้แล้วทำไมถึงว่าเขาเศร้าล่ะทำไมเขาถึงเป็นตัวละครที่เศร้าที่สุดก็เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ดังดังใจปรารถนาของเขานะคะเขานั้นน่ะเติบโตมา ด้วยภาระที่เขาต้องแบกเอาไว้อะค่ะเขาเขาเป็นความหวังแล้วก็ตัวเองก็เป็นความหวังของหลายๆคนนะคะคือการจะปกป้องคนที่อยากปกป้องได้คนที่แบบเป็นห่วงที่เขาเป็นห่วงได้คือเขาต้องมีอำนาจอันนี้คือการสั่งสอนมาของเชื้อพระวงศ์อยู่แล้วนะคะเขานั้นก็เป็นหลานชายคนโตคนเดียวด้วยค่ะของกษัตริย์ซีเหยียนนะคะในตอนที่เขาเด็กอยู่เป็นตอนเด็กๆนั่นน่ะเขาก็เฝ้าดูญาติๆของเขาที่แบบสนิทที่รักใคร่อ่ะจากเขาไปนะคะคือตายจากไปทีละคนทีละคนอย่างนี้แหละค่ะซึ่งเขาเห็นแล้วว่าปู่ของเขาอ่ะไม่สามารถจะปกป้องคนเหล่านั้นที่ที่เป็นผู้ที่ซางเฉียนในตอนเด็กรักได้เลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยแม้กระทั่งหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วพ่อแม่เสียแล้วก็ทางด้านของแม่นางเอกก็ตอนนั้นก็เข้าใจว่าเสียไปแล้วนะคะเหลือเด็กสองคนเนี่ยก็ยังแบบว่ากษัตริย์ซีเหยียนเนี่ยแหละท่านปู่ของเขาก็ยังพากเสี่ยวยาวอีกว่าให้ไปอยู่ที่อี้ซานแล้วก็ตัวเขาเองนะคะก็ยังถูกแบบว่าปล่อยให้ไปอยู่ที่เฮาหลิงอีกค่ะไปเป็นองค์ชายตัวประกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยทำให้เขานั้นเป็นผู้ที่มีปมอยู่ในใจอ่ะเยอะแล้วก็มีความหลงไหลในบัลลังก์มากๆเลยเขาจะต้องมีอำนาจนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่ที่ทางด้านซางเฉียนนั้นก็ยึดถือมาโดยตลอดนะคะซึ่งมันทำให้เขายังไงดีล่ะเรื่องของความรักแล้วก็ความเมตตาในจุดนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าไร้ประโยชน์ในหัวใจของเขานะคะแต่ถามว่าเนื้อแท้เขาเป็นคนดีไหมเขาเป็นคนดีแต่ถามว่าเขาคำนึงถึงเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของความเมตตาอะไรแบบนั้นก่อนหรือเปล่าเขาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนั้นก่อนนะคะเขาจะถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์เรื่องที่มันเป็นประโยชน์ก็คือเรื่องที่เขานั้นจะต้องเรียนรู้ให้ได้มากๆจากอาจารย์ของเขาหรือว่ากษัตริย์เฮาหลิงเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเอามาใช้ในการที่ก้าวขึ้นสู่การมีอำนาจเอามาปกป้องคุ้มครองคนที่เขานั้นรักใคร่ห่วงใยแล้วก็อยากจะปกป้องได้นะคะเขานั้นต้องแข็งแกร่งให้พอค่ะเพื่อที่จะปกป้องคนที่เขาต้องการปกป้องแล้วคนเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะซางเฉียนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเติบโตมาก็ด้วยความหวาดระแวงค่ะเพราะว่า รอบตัวมันก็มีแต่อันตรายไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นแล้วจุดนี้แหละค่ะหวานก็วิเคราะห์ว่าทำให้ตัวเขานะคะไม่สามารถจะจำนะคะหวนเสี่ยวริ้วอะค่ะที่อยู่ที่ชิงซุยว่าเป็นเสี่ยวเยาได้ เพราะว่าชีวิตเขามันอันตรายเกินไปนะคะทำให้เขาไม่สามารถจะจะ เอ่อมองข้ามไอ้เกาะบางอย่างไปได้ทั้งๆที่ซางเฉียนนั้นน่ะตอน <laughs> ตอนเริ่มต้นที่เขาไปชิงซุยอ่ะเขาเป็นผู้ที่มีเอ่อถ้าไม่นับเซียงหลิวแล้วเขาเป็นผู้ที่มีพลังเทพอ่ะเยอะที่สุดนะคะเพราะว่าทางด้านเอ่อเยซือฉีหรือว่าถูซันจิงนั้นก็คือโดนเหมือนยังไงคือโดนทรมานมาเยอะจนพลังเทพนั้นเหลือกระจึ้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถูซันจิงหรือว่าเยซือฉียังจับเรดาร์ได้เลยว่าเนี่ย <laughs> เสี่ยวลิ่วเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะส่วนทางด้านของซางเฉียนนะคะที่หวานชอบแซวเขาว่าเออเรดาร์เทพมันแบบว่าลวนนะคะ error น่ะก็นี่แหละค่ะหวานวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเขาอะชีวิตเขาเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็อันตรายอยู่รอบตัวทำให้เขามีเกราะเยอะนะคะเกราะที่แบบเอามาปกป้องตัวเองมากจนเกินไปนั่นก็คือความหวาดระแวงทำให้เขาเนี่ยมองข้ามนะคะมองข้ามความเป็นเสี่ยวเยาไปของหวนเสี่ยวลิ่วค่ะจริงๆแล้วนะคะถามว่าเสี่ยวเยานั้นพยายามไหมที่จะชี้อ่ะชี้ว่าเออเนี่ยเนี่ยฉันเนี่ยเซียวเยามีไหมก็มีนะคะอย่างเช่นไอ้เหล้าใบหม่อนนั่นนะคะที่ทางด้านของซางเฉียนก็หมักอยู่บ่อยๆนะคะก็มีแบบว่าเป็นครูไปแล้วคือคำว่าครูคือให้ให้ทิกไปแล้วว่าเซียวเยาหรือว่าเหวินเซียวริ้วในตอนนั้นชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเซียวเยาในตอนนั้นหรือว่าเหวินเสี่ยวลิ่วนั้นก็ได้ช่วยชีวิตของเขาที่ชิงซุยถึงสองครั้งด้วยกันนะคะแต่ด้วยความหวาดระแวงของเขาไงความหวาดระแวงของซางเฉียนทำให้เขานั้นไม่ได้นึกถึงเรื่องอื่นเลยเพื่อนๆทำให้ทำให้เขานึกถึงแต่ว่าเสี่ยวเยาหรือว่าเหวินเสี่ยวลิ่วนั้นเข้ามาหาเขาเพราะว่าหวังหวังประโยชน์นะคะเพื่อนๆคือมันมีแต่ความหวาดระแวงนะคะเอาเป็นว่าลืมคำว่าพี่ชายไปณตอนนั้นค่ะแล้วตลอดเวลาของตัวละครซางเฉียนนะคะสมองของเขาจะใช้เพื่อเชิงกลยุทธ์เท่านั้นค่ะก็ทำให้เขานั้นเพิกเฉยนะคะต่อสิ่งต่อสิ่งเหล่านั้นที่ทางเซียวยาวหรือว่าหวนเซียวลิ่วทำให้เขาที่ที่เมืองชิงซุยไปหมดนะคะขนาดออกจากเมืองชิงซุยไปแล้วนะคะกษัตริย์ห้าวหลิงที่นั่งอยู่ที่ห้าวหลิงอ่ะเพื่อนๆแค่ได้ยินไม่กี่ประโยคจากซางเฉียนน่ะก็ยังเปิดใจเลยเอ๊ะหรือว่าจะเป็นลูกเขาวะอะไรประมาณนี้นะคะคือคิดในใจอย่างเงี้ยแต่ดูซางเฉียนของพวกเราค่ะขนาดที่เขาสนิทกับนางเอกขนาดนั้นนะคะเรดาร์เขาก็ยังเสื่อมอยู่ดีแล้วเขามารับเหวินเสี่ยวลิ่วไปก็ยังให้คนทำให้เหวินเสี่ยวลิ่วนั้นขาหักอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเน้นอีกทีความหวาดระแวงของเขานี่แหละค่ะที่ทำให้เขามองมองไม่เห็นความเป็นเสี่ยวยาวตั้งแต่แรกที่ชิงซุยนะคะทีเนี้ยต่อมาเนี่ยเขาต้องการเอ่อเวลาที่บทมันพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันก็ชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เขาเนี่ยต้องการความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับเซียวเยาเนี่ยในแบบที่เป็นเป็นชายกับเป็นหญิงค่ะแล้วทีนี้พอเขานะคะเห็นความสัมพันธ์นะคะของ เสี่ยวเยากับบรรดาผู้ชายคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นตระกูลซือซุยก็เฟิงหลงใช่ไหมแล้วก็ตระกูลถูซานก็ถูซานจิ่งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งด้วยความที่เขาหลงไหลในสิ่งที่เขาจะต้องไปให้ถึงก็คืออำนาจแล้วก็การขึ้นครองราชย์มีอำนาจนั่นเองดังนั้นแล้วเสี่ยวเยาก็เลยต้องต้องอยู่ในในแผนเชิงกลยุทธ์ของเขาด้วยนะคะ แต่ณจุดนี้เราอย่าไปโทษซางเฉียนเลยเพราะว่าเสี่ยวเยานั้นก็เป็นแผนกยุยงส่งเสริมสุดๆนะคะนาง คือถ้าซางเฉียนให้ช่วยห้าเซียวเยาไปแล้วสิบค่ะเซียวเยาทุ่มสุดๆนะคะเพื่อที่จะให้ซางเฉียนนั้นบรรลุเป้าหมายนะคะเอาเป็นว่าณสิ่งที่เขาผลักดันเซียวเยาไปนะคะให้เข้าใกล้กับถูซานจิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็เออเข้าใกล้กับเฟิงหลงเนี่ยอย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่ถูซานจิ่งนั้นมีอีกสถานะหนึ่งคือเย่ซือฉีนะคะก็ทำให้เสี่ยวเยาของพวกเรานั้นน่ะก็คือรักถูซานจิ่งค่ะนี้ในทางกลับกันนะคะเขานั้นอิจฉามากๆค่ะซางเฉียนนั้นอิจฉาถูซานจิ่งสุดๆแทบจะเป็นบ้าเลยนะคะ <laughs> ถ้าอ่านในนวนิยายต้นฉบับหวานวิเคราะห์ว่าซางเฉียนเนี่ยมีความอิจฉาริษยาถูซานจิ่งในในขั้นที่เรียกว่าแทบจะบ้าเลยค่ะแล้วก็อยากจะฆ่าถูซานจิ่งนะคะอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของเขาเนี่ยแทบจะตลอดเวลาเลยแต่มันมีคำว่านะคะคำว่าอำนาจอยู่ค่ะเขานั้นยังไม่บรรลุค่ะเพื่อนๆเขาเลยต้องหล่อนะคะมันก็เลยเป็นการขัดแย้งกันในตัวละครนะคะว่าในตัวเขาเนี่ยในตัวละครซางเฉียนมีตรรกะของอำนาจแล้วก็มีตรรกะของอารมณ์ค่ะซึ่งมันก็ต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วแล้วลักษณะของคนที่มีทั้งสองอย่างในก้นบึ้งของหัวใจแบบนี้เขาจะมีความสุขไหมคะเพื่อนๆซางเฉียนก็ไม่มีความสุขนะคะดังนั้นแล้วมันก็เลยมีฉากที่เขานั้นต้องแสดงความบ้าคลั่งออกมาค่ะแล้วสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดนะคะนั่นก็คือเอ่อหวานว่าสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดสำหรับซางเฉียนก็คือนะคะถ้าเขานั้นต้องการปกป้องเซียวเยาน่ะโดยการที่เขาจะขึ้นมีอำนาจเนี่ยโอเคจุดนี้พอจะรับได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บเสี่ยวเยาเอาไว้กับตัวเพื่อปกป้องโดยการไปฆ่านะคะคนรอบข้างที่เซียวเยานั้นรักอ่ะสิ่งนี้ก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วมันก็ผลักไปจนถึงจุดที่ทำให้เขานั้นต้องสูญเสียเซียวเยาไปตลอดกาลเช่นเดียวกันเพราะว่าเซียวเยาก็เลือกที่จะไม่อยู่กับเขานะคะมันก็คือเอางี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ที่สูญเสียเซียวเยาไปแล้วเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกสูญเสียนะคะความเป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ของทางด้านซางเฉียนเนี่ยนั่นก็คือเซียวเยานั่นเองถ้าเรามองเอาซางเฉียนนะคะเป็นพระเอกเป็นตัวหลักในเวอร์ชันละครเราก็สามารถจะมองณจุดนี้ได้นะคะ ทีนี้พอมาเปรียบเทียบถึงเซียงหลิวบ้างนะคะ เปรียบเทียบนิดนึงเพราะว่าต้องเปรียบเทียบบางคนน่ะคือจะคิดว่าเซียงหลิวน่ะโคตรน่าสงสารเลยนะคะ จริงๆแล้วตัวละครจิวมิ่งเชียงเซียงหลิวนั้นไม่ได้น่าสงสารนะเพื่อนๆ เขาจบภารกิจทุกอย่างเขาสมดังใจปรารถนาทุกอย่างก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะ แม้กระทั่งลักษณะการเสียชีวิตของเขานั้นก็ยังสมปรารถนาทุกอย่างไม่มีใครสามารถที่จะมาทำอะไรกับร่างของเขาได้หรือกระดูกของเขาได้เลยทุกอย่างมันหายไปหมดนะคะ แล้วเขาเติมเต็มนะคะ สิ่งที่เป็นความปรารถนาของผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดแต่ไม่ได้อยากจะครอบครองนะคะ เขาทำให้คือเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะคะ ขาดอยู่อย่างเดียวแค่ตัวเขามาอยู่กับนางเอกไม่ได้นะคะ แต่เขานั้นก็จัดการให้เย่ซือฉีของเสี่ยวเยาอะมาอยู่กับเสี่ยวเยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมันมันจบไปแล้วเขาก็คือตุยไปนะคะ มันมันสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว แต่ว่าซางเฉียนเนี่ยเขาเศร้ามากนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขานั้นจะต้องอยู่กับบัลลังก์ที่มันอ้างว้างอ่ะ ก้นลึก เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ก้นลึกของหัวใจของเขานะคะ เขารักเสี่ยวเยาเป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตที่เขาแบบรักอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วตลอดเวลาทั้งเรื่องอ่ะ เขาจะต้องซ่อนความรักของเขาเอาไว้อย่างสุดซึ้งแล้วพอเขาเปิดเผยออกมาให้เซียวเยารู้มันก็เลยกลายเป็นหายนะไปเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของหวานนะคะ ว่าตัวละครซางเฉียนเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แบบถือได้ว่าน่าเศร้ามากที่สุดเลยอะในเรื่องของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับใน episode นี้ก็คงจะเท่านี้นะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะคะ ที่ในเวอร์ชันละครจะให้ซางเฉียนนี้ขึ้นมาเป็นพระเอกนะคะ อย่างช่วง paragraph สุดท้ายนะคะ ที่ไม่รวมที่ไม่รวมกับบทที่เป็นบทพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าซางเฉียนนั้นคือปกครองอะไอ้แผ่นดินต้าหว่างเนี่ยให้มีความสงบสุขได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเขานั้นได้ทำให้ผู้หญิงที่เขารักแล้วก็อยากปกป้องนั้นมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วในช่วงของตอนจบในเวอร์ชันละครเนี่ยจะ pan กล้องไปที่ทางด้านของนักแสดงนะคะ คุณว่านอี้เนี่ยจางว่านอี้ที่ครองบัลลังก์อยู่แล้วก็มีความสงบสุขของแผ่นดินอะไรเงี้ย แล้วก็จบได้เลยนะ จริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆนะคะ สำหรับในเวอร์ชันละครค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆนะ สวัสดีค่ะ